ไปติดตามกันต่อนะคะ เรื่องราวของแพลตฟอร์มที่ตอบโจทย์ด้านการลงทุนกันบ้างดีกว่านะคะ ล่าสุดค่ะทางด้านของกรุงศรี พัฒนสินเปิดตัว Krungsri Capital iFUND เวอร์ชันใหม่ค่ะ คุณสุกิจจรัสชัยวรรณา CFA FRM ผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาธุรกิจกองทุนรวม บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรี พัฒนสินจำกัดมหาชนเปิดเผยว่า บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรี พัฒนสินเปิดตัว Krungsri Capital iFUND เวอร์ชันใหม่ แพลตฟอร์มกองทุนรวมออนไลน์ที่ยกระดับบริการ ผสานเทคโนโลยีอัลกอริทึมอัจฉริยะ ตอบโจทย์นักลงทุนให้คัดเลือกกองทุนที่โดดเด่นได้ง่ายขึ้น ด้วยฟีเจอร์กองทุนติดดาวสำหรับกองทุนที่ทำผลตอบแทนสูงกว่าค่าเฉลี่ยทุกช่วงเวลา เพิ่มฟังก์ชันสแกนหากองทุนที่ลงทุนในหุ้นที่ผู้ลงทุนสนใจ สรุปผลตอบแทนจากการลงทุนที่ทำได้ และมีข้อมูลปฏิทินกองทุนแสดงวันปันผลและวันหยุดทุกกองในประเทศไทยค่ะ
มีหลายอย่างนะครับ ทั้งในเรื่องของข้อมูลของกองทุนนะครับที่ลูกค้าสามารถที่จะดูข้อมูลกองทุนได้ครบและก็ลึกมากขึ้น รวมถึงฟังก์ชันที่ search หากองทุนนะครับสามารถที่จะ search ได้นะครับจากทั้งตัวของหุ้นที่กองทุนนั้นมีการลงทุนอยู่ด้วยนะครับรวมถึงถ้าเกิดลูกค้ามีการลงทุนไปแล้วเนี่ยตัวของรายงานการลงทุนนะครับก็ถือว่าเป็นการรายงานการลงทุนเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะครบทุกแง่มุมทีเดียวในรวมถึงในเรื่องของผลตอบแทนย้อนหลังของ portfolio ที่เราลงทุนด้วยครับคนที่ยังไม่ใช่ลูกค้านะครับลองเข้ามาที่ เว็บไซต์ของเรานะครับเราก็มี free zone บางส่วนที่ลูกค้าสามารถที่จะเข้ามาเลือกดูข้อมูลได้แล้วนะครับเฉพาะข้อมูลตรงนี้ผมก็คิดว่าค่อนข้างเยอะแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าต้องการที่จะดูในเรื่องของ ข้อมูลที่เป็นเชิงลึกจริงๆ รวมถึงว่า portfolio ของเราเนี่ยนะครับมีผลตอบแทนเป็นอย่างไรจริงๆเนี่ยอันนี้ก็สามารถที่จะเปิดบัญชีได้ครับ
กรุงศรี Capital iFund แพลตฟอร์มที่ลงทุนในกองทุนรวมได้ครบทุกบลจชั้นนำในประเทศไทยนะคะ เวอร์ชันใหม่สามารถให้บริการแล้วทั้งทางเว็บไซต์ ระบบ Android และก็ iOS ละค่ะ
เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะในการลงทุนที่น่าสนใจนำมาฝากกันนะคะ เข้าถึงได้ทั้งทางเว็บไซต์ หรือว่าระบบมือถือด้วยนะคะ ก็เอามาฝากจากทางกรุงศรี พัฒนสินค่ะ
ค่ะ